สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หมออินทิราดูแลคุณนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์ค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เขียนมาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ และแชร์ออกเป็นสาธารณะค่ะ เพื่อทำวิทยาทานร่วมกันนะคะ ให้เพื่อนและคนที่เรารักมีความรู้ในการดูแลตัวเองค่ะ เพราะทุกท่านนะคะ คือทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยให้เติบโตก้าวหน้าค่ะ หมอมีหน้าที่ดูแลทุกท่านค่ะ ให้มีความอุดมสุขสมบูรณ์ทุกด้านในชีวิตอย่างยั่งยืนนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องของการดูแลสุขภาพดวงตานะคะ ทุกท่านมีดวงตาเพียงหนึ่งคู่ค่ะงั้นเรามีความรู้ในการดูแลดวงตาคู่นี้ให้สดใสชัดแจ๋ว และมีสุขภาพชีวิตที่ดีอยู่กับท่านไปตราบนานเท่านานนะคะ ในโลกปัจจุบันค่ะ ยิ่งในตอนนี้นะคะ เข้าสู่อากาศฤดูหนาวค่ะ มีหลายท่านมาพบหมอนะคะ ด้วยปัญหาของโรคภูมิแพ้ขึ้นตาค่ะ เรามารู้จักกับโรคภูมิแพ้ขึ้นตากันนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นภัยเงียบ ถ้าปล่อยปละละเลยไม่ดูแลนะคะ จะเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะละเลย ไม่ควรมองข้ามนะคะ เรามารู้จักโรคนี้กันค่ะ โรคภูมิแพ้เยื่อที่เยื่อบุตานะคะ เป็นการที่เกิดการอักเสบค่ะ บริเวณดวงตาเรานะ จากการที่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้ค่ะ ทำให้เกิดการอักเสบที่เยื่อบุตานะคะ อันนี้ด้านภาพทางด้านซ้ายนะคะ เป็นลักษณะของลูกตาปกติค่ะ ส่วนทางด้านขวาเห็นไหมคะว่าตาจะแดงก่ำเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาไหล ตาแดงนะคะ เป็นปฏิกิริยาที่เยื่อบุตาเรามีการอักเสบมีเป็นปฏิกิริยาที่ทำกระทำต่อสารก่อภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นทุกท่านจะต้องทราบว่าตัวเองเนี่ยแพ้สารอะไรนะคะ เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงได้อย่างถูกต้องนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดอาการซ้ำนะ โดยมากเนี่ย เอ่อ ที่เจอได้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังนะว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้าง ภูมิแพ้ที่ตา อ่า ภูมิแพ้ที่ตาเล่าให้ฟังแล้ว เป็นปฏิกิริยาการตอบสนองของเยื่อบุตาต่อสารก่อภูมิแพ้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเกิดอาการระคายเคืองขึ้นนะคะ อาการที่เจอได้บ่อยเลยนะคะ ก็จะมีตาเราจะแดงนะคะ ตาแดงระคายเคืองคันตานะ แล้วก็สาเหตุเราต้องมารู้กันว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราไปสัมผัสสิ่งที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ และทำให้เกิดปฏิกิริยาเฉียบพลันนะคะ โดยมากโรคภูมิแพ้เป็นโรคเรื้อรังค่ะ เมื่อใดก็ตามที่เราสัมผัสสารก่อภูมิแพ้ โรคหรืออาการจะกำเริบออกขึ้นมานะคะ มันจะมีอาการเป็นช่วงๆในจังหวะที่เราสัมผัสสารก่อภูมิแพ้ ช่วงใดที่เราหลีกเลี่ยงได้ดี ใช้ยาหยอดยารับประทานรักษาอาการก็จะสงบนิ่งไปนะคะ เพราะงั้นเรามาดูกันค่ะว่า เกิดจากอะไรได้บ้างที่ได้พบเจอบ่อยเลยคือฝุ่น ไรฝุ่นนะคะ ไรฝุ่นละอองต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่บ้านนะคะ ปลอกหมอนที่นอนนะคะ ในครัวเรือนหรือเป็นละอองจากเกสรดอกไม้นะคะ เกสรต้นหญ้านะคะ ขนสัตว์อ่าขนสัตว์นะคะ หรือเป็นกลุ่มพวกเชื้อรานะคะ กลิ่นสารเคมีต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมหรือน้ำยาทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดน้ำยาฆ่าเชื้อซึ่งยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่มีโรคติดต่อคือโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะเราสังเกตว่าเราเองเนี่ยจะต้องทำความสะอาดทั้งมือและทำความสะอาดทั้งสิ่งของอ่ะเยอะมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าน้ำยาทำความสะอาดมันจะมีกลิ่นฉุนนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้เกิดปฏิกิริยาการเกิดภูมิแพ้ขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นภูมิแพ้ค่ะสาเหตุ จะมีทั้งแบบเฉียบพลันนะคะเฉียบพลันคือเมื่อสัมผัส สิ่งที่เกิดภูมิแพ้ปุ๊บจะเกิดปฏิกิริยาตอบสนองเกิดอาการขึ้นทันทีหลังจากสัมผัสสิ่งที่แพ้เลยนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาคือตาจะแดงก่ำอย่างนี้เลยนะคะจะมีน้ำตาไหลคันตาเปลือกตาก็จะบวมนะคะเวลามาพบคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะพลิกเปลือกตาดูพลิกเปลือกตาบนข้างขึ้นข้างในนะคะปกติแล้วเปลือกตาเราด้านในจะต้องเป็นผิวที่เรียบนะคะแต่ในรายที่เป็นเยื่อบุตาอักเสบจากภูมิแพ้เมื่อพลิกเปลือกตาแล้วเปลือกตาจะเป็นเม็ดตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ค่ะคล้ายๆผิวน้อยหนานะคะบางคนเป็นเม็ดเล็กๆๆๆคล้ายๆผิวลิ้นจี่เพราะงั้นผิวมันจะขรุขระนะคะทำให้เกิดการคลูดถูไถไปมากับผิวกระจกตาดำเมื่อเราหลับตาหรือเรากรอกตานะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ในบางท่านเนี่ยเป็นเยอะมากเลยจะเห็นว่าเม็ดเม็ดที่ตรงเยื่อบุตาเนี่ยมันเป็นเม็ดก้อนใหญ่นูนออกมาก็จะครูดกระจกตาดำให้เกิดการถลอกตามมาได้นะคะ มีภูมิแพ้ชนิดที่สองคือภูมิแพ้ที่เกิดตามฤดูกาลนะคะอันนี้ค่ะจะอาการมันจะไม่รุนแรงจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะแต่กินระยะเวลานานอาการเด่นตอนแรกคือจะเริ่มมีน้ำมูกใสๆก่อนนะคะคัดจมูกนะเจ็บคอร่วมด้วยแล้วค่อยมีอาการที่ตาตามมานะคะจะคันตาน้ำตาไหลมักจะเจอในช่วงที่จะเป็นเขาเรียกว่า ปลายฝนต้นหนาวนะคะจะมีอาการมากขึ้นเลยนะเพราะเขาเชื่อว่ามันจะมีฝุ่นละอองนะคะแล้วก็ฝุ่นละอองจากหญ้าเนี่ยมันจะฟุ้งออกมาและทำให้เกิดปฏิกิริยาการก่อภูมิแพ้ขึ้นได้นะคะชนิดที่สามคือภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นเรื้อรังชนิดนี้เนี่ยอาการจะไม่เยอะอาการจะน้อยแต่ค่อยเป็นค่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไป เหมือนกับว่าเป็นตลอดทั้งปีนะคะสร้างความรำคาญนะคะอันนี้มักจะเกิดจากการสัมผัสสารก่อภูมิแพ้ที่อยู่ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นไรฝุ่นนะคะเชื้อเชื้อรานะคะขนสัตว์นะอาการคือจะมีจามน้ำมูกใสนะคะแล้วก็จะมีอาการของคันตาเรื้อรังตาอาจจะแดง หน่อยเอ่อไม่มากนะคะ ตาแดงระเรื่อระเรื่อแล้วมีน้ำตาไหลนะคะ แต่ที่เห็นในภาพแบบนี้โดยมากมักจะเป็นภูมิแพ้ชนิดที่เป็นแบบฉับพลันนะคะ เป็นฉับพลันแล้วก็เป็นรุนแรงเลยสังเกตเห็นอาการแบบนี้นะคะ เรามาดูกันว่าอาการของภูมิแพ้ หมอสรุปให้ฟังว่ามีอาการอะไรเด่นๆบ้างนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ อาการจะเริ่มจากแสบตาก่อนนะคะ ระคายเคืองตานะ ตาจะแดงนะคะ บางคนต้องขยี้ตาตลอดเวลาเลยนะคะ ตาจะแดง ตาจะแฉะขึ้น น้ำตาจะไหลออกมาก เป็นน้ำตาใสๆ บางคนเยอะมากถึงขนาดเป็นน้ำตาเป็นมูกออกมาด้วยนะคะ ดวงตาจะไวต่อแสงนะคะ สู้แสงไม่ค่อยได้นะ ออกไปกลางแจ้งทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ย ต้อง สวมแว่นกันแดด เพราะว่าสู้แสงไม่ค่อยได้นะคะเป็นเยอะขึ้นมาหน่อยเนี่ย เปลือกตาจะบวมเลย เปลือกตาบวมก่ำเลยนะคะ เปลือกตาบวมมากขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ บวมน้ำตาไหลนะคะ ตาแดงคันตา บวมออกมาข้างนอก บางคนเยื่อบุตาบวมเหมือนเป็นถุงน้ำสะสมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นเยอะมากเลยนะคะ เป็นในเกณฑ์ที่เป็นแบบรุนแรง เยื่อบุตาจะเป็นเหมือนถุงน้ำบวมแบบนี้เลยนะคะ ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นท่านทราบแล้วว่า ภูมิแพ้ เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ แบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะ คือชนิดฉับพลันนะคะ ชนิดตามฤดูกาล และชนิดเรื้อรังนะ ความสำคัญของเราคือเราจะต้องทราบว่าเราแพ้สารก่อภูมิแพ้ชนิดไหนนะคะ มันมีที่ทดสอบนะ ท่านสามารถไปทดสอบ เขาเรียกว่าทดสอบเอ่อที่ผิวหนังอะค่ะ ที่แผนกอายุรกรรม แผนกโรคภูมิแพ้นะคะ ได้เลยค่ะ ไปสามารถทดสอบได้ว่าเราแพ้อะไรนะคะ คุณหมอเขาจะสะกิดที่ผิวหนังนะคะ แล้วก็แต้มสารก่อภูมิแพ้เหล่านั้น แล้วจะดูปฏิกิริยาว่าตำแหน่งใดที่ผิวหนังบวมนะคะ ขนาดใหญ่เกินเส้นผ่าศูนย์กลางที่เขากำหนดจะวินิจฉัยว่าเราแพ้สารก่อภูมิแพ้เหล่านั้นนะคะ และมีความสำคัญมาก ถ้าเรารู้ว่าเราแพ้อะไร เราจะได้หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าโรคนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เรา สัมผัสสารก่อภูมิแพ้และกระตุ้นให้เกิดการปฏิกิริยาการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ เป็นเยอะมากเลยเนี่ยให้จำภาพนี้ไว้เลยนะคะ เวลาคุณหมอตาจักษุแพทย์พลิกเปลือกตาปุ๊บ จะเห็นเยื่อบุตาเนี่ยเป็นเม็ดตะปุ่มตะป่ำแบบนี้เลยนะคะ เหมือนผิวน้อยหนาเลยนะคะ เหมือนแผ่นกระเบื้องนะคะ ผิวน้อยหนาเป็นตุ่มนูนๆๆๆอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เพราะงั้นเวลาเราหลับตาหรือกรอกตาเนี่ยมันจะคลูดถูไถไปมา และทำให้กระจกตาดำถลอก เกิดเป็นแผลกระจกตาดำได้ อันตรายมากนะคะนะ แล้วก็สามารถเป็นในเด็กได้ ยิ่งเด็กๆเป็นภูมิแพ้เนี่ยอาการจะรุนแรง เพราะว่าภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานเขายังไม่สมบูรณ์ยังไม่แข็งแรงนะคะ บางคนเป็นเยอะยิ่งในเด็กเนี่ยตัว ที่เป็นเม็ดตะปุ่มตะป่ำที่ตรงเปลือกตาเนี่ยจะใหญ่มากเลยแล้วก็ครูดกระจกตาดำนะคะเป็นแผลถลอกกระจกตาขุ่นมัวได้มีผลต่อการมองเห็นได้นะคะเพราะฉะนั้นการวินิจฉัยภูมิแพ้ที่ตาเนี่ย ก็คือมาพบจักษุแพทย์นะคะซักประวัติว่าสัมผัสสารก่อภูมิแพ้ไหมและมีอาการของภูมิแพ้ขึ้นตาตามที่หมอเล่าให้ฟังเนี่ยมีอาการช่วงไหนนะคะเป็นหลังจากสัมผัสก่อภูมิแพ้หรือเป็นตลอดทั้งปีนะคะแล้วคุณหมอจักษุแพทย์จะต้องพลิกเปลือกตา ตรวจแบบนี้ทุกรายเลยนะคะเพื่อดูว่ามีสิ่งแปลกปลอม อยู่ด้วยหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีสิ่งแปลกปลอมเปลือกตาเนี่ยมันเป็นเม็ดตะปุ่มตะป่ำเป็นตุ่มแบบนี้หรือเปล่าถ้าเป็นแล้วมันบวมแดงอย่างนี้ค่ะอักเสบแบบนี้ก็วินิจฉัยได้เลยนะคะว่าเป็นเยื่อบุตาอักเสบจากภูมิแพ้นะเราสามารถทดสอบได้หมอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะท่านใดมีประวัติเป็นภูมิแพ้แนะนำให้ไปทำทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนัง Allergy Skin Test นะคะเพื่อให้เราทราบว่าเราแพ้สารก่อภูมิแพ้อะไรนะคะเราทราบว่าเราแพ้อะไรเราจะได้หลีกเลี่ยงและป้องกันไม่ให้เกิดอาการเหล่านี้ซ้ำนะคะนั้นเพราะงั้น เราต้องรู้เท่าทันนะคะเราจะได้ดูแลดวงตาคู่นี้เนี่ยให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดวงตาคู่นี้สดใสชัดแจ๋วอยู่กับท่านไปตราบนานเท่านานนะคะมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะหมอเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าภูมิแพ้ขึ้นตาในคนไข้ที่สวมใส่คอนแทคเลนส์นะคะใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยคอนแทคเลนส์จะทำตัวเป็นเสมือนสิ่งแปลกปลอมครอบไปบนกระจกตาดำนะคะเมื่อเราหลับตาลืมตากรอกตาตัวเยื่อบุตาด้านบนเนี่ยค่ะเปลือกตาเนี่ยมันก็จะครูดถูไถถลอกไปมาเช่นกันนะคะทำให้เยื่อบุตาเนี่ยเมื่อพลิกออกมาก็จะเป็นเม็ดตะปุ่มตะป่ำแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะและทำให้เกิดภูมิแพ้ขึ้นตาจากคอนแทคเลนส์ได้นะคะ บางบางรายเนี่ยแพ้จากน้ำยาที่แช่คอนแทคเลนส์นะคะหรือแพ้วัสดุที่ทำคอนแทคเลนส์นะคะเพราะงั้นท่านจะต้อง ทราบนะคะว่าสาเหตุของการเกิดภูมิแพ้ขึ้นตา ของท่านเนี่ยเกิดจากอะไรพอทราบแล้วเราก็หลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงการรักษาค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเรารักษาโรคภูมิแพ้ขึ้นตาได้ยังไงบ้างเริ่มจากท่านจะดูแลตัวเองได้แบบไหนบ้างการรักษาด้วยตนเองนะหมอจะเล่าให้ฟัง หนึ่งสำคัญมากเลยรู้ว่าแพ้อะไรแล้วหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้นะคะห้ามขยี้ตาแรงอย่าไปขยี้ตาค่ะเพราะยิ่งขยี้ตายิ่งกระตุ้นให้เกิดการหลั่งฮิสตามีนออกมาฮิสตามีนคือสารก่อภูมิแพ้และยิ่งทำให้เกิดอาการคันมากขึ้นไปอีกท่านจะยิ่งมีอาการของภูมิแพ้ มากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งขยี้ยิ่งอาการยิ่งเยอะยิ่งรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามขยี้ตาเด็ดขาดนะคะ ให้หยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆนะคะ แนะนำชนิดที่เป็นกระเป๋าหยอดรายวันนะคะ มันจะไม่มีสารตกค้าง ไม่มีผลข้างเคียงในระยะยาวนะ หยอดน้ำตาเทียม หรือใช้ยาหยอดแก้ภูมิแพ้ ไปก่อนได้นะคะ ท่านสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยา แต่จะเป็นคุณสมบัติของ ยาภูมิแพ้ที่เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นเยอะมากจริงๆ แนะนำพบจักษุแพทย์จะดีที่สุดนะคะ ดีกว่าที่ท่านไปซื้อยาใช้เองนะ แล้วก็ล้างมือ ล้างมือบ่อยๆก่อนและหลังสัมผัสตานะคะ ห้ามขยี้ตาเด็ดขาดนะ ถ้าบางท่านเนี่ยบวมเห็นไหมคะ เปลือกตาบวมแดงแบบนี้ สิ่งที่เราทำได้คือให้ประคบเย็นนะคะ หลายท่านมีเจลแพ็คนะ เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ หรือว่าเอาผ้าเนี่ยห่อน้ำแข็งนะคะ แล้วมาวางประคบไว้นะคะ ที่บริเวณเปลือกตาจะลดอาการบวม จากภูมิแพ้ที่ตาได้นะคะ ความเย็นจะทำให้หลอดเลือดหดตัว ลดอาการบวมจากภูมิแพ้ที่ตาได้นะคะ เพราะงั้นถ้าเป็นบวมจากภูมิแพ้หรือบวมจากเลือดออก บวมจากการฟกช้ำ ให้ประคบเย็นนะคะ จะต่างกับการบวมจากการอักเสบนะ ถ้าอักเสบปวดเจ็บปวดแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนต้องประคบอุ่นนะคะ มันจะต่างกัน เพราะงั้นให้จำว่าถ้าบวมแบบนี้นะคะ เป็นจากหลอดเลือดขยายตัว ให้ประคบเย็น เพราะจะทำให้หลอดเลือดหดตัวลดอาการบวม ทำให้อาการบวมเนี่ยยุบลงดีขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าอาการไม่ดีขึ้นนะ ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หมอแนะนำพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและจ่ายยาให้ท่านได้อย่างเหมาะสมนะคะ ไม่ควรปล่อยปละละเลย ไม่ควรที่จะไปซื้อยาใช้เองนะ สิ่งที่ท่านสามารถซื้อยาภูมิแพ้ทานได้เองเบื้องต้นคือตัวลอราตาดีนนะคะ ให้ทาน หนึ่ง เม็ดก่อนนอนนะคะ ในท่านที่มีประวัติภูมิแพ้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อาการเยอะขึ้น อาการไม่ดีขึ้นเลยหลังจากดูแลตัวเองแล้วนะคะ หมอแนะนำว่า หนึ่ง ภายใน หนึ่งหรือสอง สัปดาห์ไม่ดีขึ้น แนะนำรีบพบจักษุแพทย์นะคะ อาการที่ต้องพบคุณหมอคือ ตาแดงก่ำมากขึ้นนะคะ คันตานะคะ ปวดรุนแรงมากเลย น้ำตาไหลพรากไม่หยุดเลย เริ่มมีตุ่ม อ่า บางคนเป็นตุ่มพุพองบริเวณเปลือกตานะคะ พอเราดึงเปลือกตาออกมาดูอย่างนี้ จะเห็นว่าตาในเยื่อตามันแดงอักเสบเยอะเลยนะคะ หลอดเลือดที่ตาเนี่ยขยายใหญ่เลยนะคะ และรู้สึกปวดเจ็บที่เบ้าตาลูกตานะคะ ตามัวลงความสามารถในการมองเห็นลดลงแบบนี้ต้องรีบพบจักษุแพทย์โดยด่วนนะคะ ให้รีบพบเลยไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยนะคะ ไม่ควรเพิกเฉย ไม่ควรที่จะรักษาด้วยตัวเองนะคะ ถ้ามาพบจักษุแพทย์คุณหมอจะดูแลยังไงนะคะ ท่านก็จะวินิจฉัยนะคะ และในรายที่เป็นเยอะเนี่ยเนื่องจากมันมีปฏิกิริยาการอักเสบ คุณหมอจำเป็นจะต้องจัดยาหยอดลดการอักเสบให้นะคะ ซึ่งยาตัวนี้ต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของจักษุแพทย์เท่านั้น ท่านห้ามไปซื้อยาสเตียรอยด์หรือยาลดการอักเสบเองนะคะ อันตรายนะ ตัวที่สองคือคุณหมอจะสั่งยาหยอดรักษาภูมิแพ้ให้ ซึ่งมีหลายชนิดหลายประเภทนะคะ ขึ้นกับความรุนแรงของโรคว่าเราเป็นระยะเริ่มต้น ระยะปานกลางหรือระยะรุนแรงนะคะ คุณหมอจะจัดยารักษาภูมิแพ้ให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละรายนะคะ จัดยารับประทานรักษาภูมิแพ้ให้นะคะ ซึ่งโดยมากยาที่คุณหมอจัดให้จะเป็นยาที่ประสิทธิภาพสูงมากกว่าที่ท่านไปซื้อเองตามร้านขายยานะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้อันนี้สำคัญย้ำอีกครั้ง ท่านต้องรู้ว่าท่านแพ้อะไร และหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ ออกไปกลางแจ้งออกแดดออกข้างนอกให้หาแว่นกันแดดกันลมใส่นะคะ กรองแสง ยู วี ได้นะคะ เป็นแว่นที่กันมาถึงขอบด้านข้างก็จะยิ่งดี เพราะช่วยกันฝุ่นกันลมนะคะ กันสิ่งแปลกปลอมได้อย่างดีนะคะอ่า ทีนี้อ่ะหลายท่านนะคะเป็นเยอะบางคนเนี่ยปล่อยปละละเลยไม่ยอมรักษา จะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นอะไรบ้าง หมอถ้าจำได้นะ เปลือกตาที่เป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ค่ะ มันจะไปคูดเอาผิวผิวกระจกตาดำ เกิดเป็นกระจกตาถลอก หลายท่านเนี่ยละเลยนะคะ ทำให้เกิดกระจกตาติดเชื้อ สูญเสียการมองเห็นตาบอดได้เลยนะคะ เพราะงั้น โรคภูมิแพ้ขึ้นตาเนี่ยเป็นภัยใกล้ตัวที่เราไม่ควรละเลยนะคะ ไม่ควรละเลย ไม่ควรเพิกเฉยนะ ถ้าคิดว่ารักษาด้วยตัวเองดูแลตัวเองแล้วไม่ดีขึ้นนะ ภายในหนึ่งสัปดาห์แนะนำรีบพบจักษุแพทย์นะคะ หมอจะสามารถดูแลท่านได้นะ ในวันนี้ค่ะ ท่านมีความรู้ในการดูแลตัวเองแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านจะสามารถดูแลถนอมดวงตาคู่นี้ให้สดใสชัดแจ๋วอยู่กับท่านไปตราบนานเท่านานค่ะ และพบกับหมออินทิราดูแลคุณนะคะ ได้เป็นประจำทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์ค่ะ ท่านใดมีคำถามปัญหาข้อสงสัยนะคะ ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนมาที่ Line at Doctor INTIRA นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามที่เห็นนี้ได้เลยนะคะ หมออินทิราจะเป็นหมอประจำตัวคุณค่ะ ดูแลคุณได้ทุกที่ตลอดเวลาไม่ว่าคุณอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ ความสุขของคุณให้หมออินทิราช่วยดูแล พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ